อ่ะเก็บภาพที่สวนเฉลิมพระเกียรติรเก้านะคะ อันนี้เป็นสวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ นี่มีบึงแม่น้ำด้วย อ้าวไม่วิ่งแล้วครับ
จะตายแล้วเนี่ย
อ้าว
เมื่อไหร่จะถึงบ้าน เมื่อไหร่จะได้ดูมือถือ
โอ้ยดูมาทั้งวันละ เอาเดินก่อนเร็วๆ เก็บภาพบรรยากาศไว้ดูนะคะนี่คือสวนหลวงค่ะสวนหลวง
ลงไปอะก็เงยหน้าขึ้น
เหมือนมะพร้าวเลย เพาะพันธุ์มะพร้าวเหรอ โอ้ยปล่อยตายอยู่ตรงนี้นะ มะพร้าว เรือน ฟินและกล้วยไม้ เรือนฟินและกล้วยไม้ค่ะทุกคน เขาพระวิหาร ศาลาสักทอง สะพานลอย เอ้ย บึงบัว ขอดูบึงบัวหน่อยนะ บึงบัวสวยมากเลยอะ อุ๊ย ดอกบัวใหญ่มาก อยากได้ภาพดอกบัวใกล้ๆ ขอดูดอกบัวใกล้ๆหน่อยลูก ฮะ ดอกบัวสวยมากเลย บึงบัวลูก โอเค ไป
แม่เหงื่อแตกมั้งไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อย แต่แต่แต่พอไม่วิ่งแล้วมันก็ไม่มีแล้ว
มาดูเนี่ย ดูแม่
เออ ใช่ เอาออกก็ได้ลูก เพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้ชิดใคร
ดูนี่ดูแม่ เปื้อนไปด้วยเหงื่อเลยแม่เห็นไหม
เพราะเราหายใจไม่ถนัด
ดูสิเหี้ย
เออ เห็นแล้วนะมันทะลุออกมาอยู่ อันนี้ก็เรียกดูซะจน มีสัตว์ประหลาดออกมาจากปากเลยนะ ศาลาแก้วเหรอ ตรงนี้ศาลาแก้ว
นั่งพักกันไหม
อ่ะ ตามใจ ท่าทางจะอาการหนักเนาะ เนาะ ศาลาแก้ว
เฮ้ยมือคน
อะไร
อ่ะ
จริงดิ
เออกล้วย น่าจะเป็นถุงมือ
ความคิดแต่ละอย่างนะ เดี๋ยวดูบัวอีกก่อน มาพักที่ศาลาแก้ว มีบัวอยู่เต็ม บึงบัวค่ะทุกคน อุ้ยมีบัวตรงนั้นสวยมากเลย นี่ โอ้ ซูมเต็มที่แล้วค่ะ บัวตูมค่ะ บัวตูมสวยไหมทุกคน บัวตูมบัวบาน ไม่ใช่มีปลาอยู่ในน้ำด้วยนะ เคยเห็นเต่าด้วยล่ะ โอ้ ใครได้อยู่พักอยู่ในสวนนี้คงจะดีเนาะ เก็บภาพไว้ดูนะคะ ที่นี่สวน สวนหลวงรเก้าเห็น ได้ยินเสียงไหมคะ เขาจะเต้นแอโรบิกกันค่ะ เนาะ นี่แหละ เอาเสร็จยังอ่ะ
ไม่โคตรเหนื่อยเลย
ว้า
จะพักครึ่งชั่วโมง
นอนที่นี่เลยไหมคืนนี้
ได้เหรอ
<laughs> ก็มันเหนื่อยอะไรขนาดนั้นล่ะ ก็ประชดไปอะนะ นอนได้ก็ดีสิ เดี๋ยวรอปอภอก็มาไล่อะ
แอบเราพอพอพอดีก็โดดลงไปในน้ำ